สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ได้ไปรับรถยนต์นางฟ้าคันนี้ครับ จากเจ้าของรถที่บ้านเลยนะครับ ที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครครับผม เป็นรถยนต์ NISSAN SUNNY 1.6 GL NEO ครับผม ปี 2003 ครับ หรือ 2546 ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม รถคันนี้เหลือเชื่อมากเลยนะครับ วิ่งมาแค่ 106,000 กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ รถมือเดียวออกห้างเลยนะครับผม เจ้าของเป็นสุภาพสตรีอายุ 60 ปีครับผม ขอบพระคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ ที่ส่งมอบรถให้เราครับ และอนุญาตให้เราถ่ายคลิปนี้ครับจากที่บ้านเลยนะครับ รถคันนี้สวยงามเดิมๆหมดจดเลยนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับ สีสันเดิมๆครับผม ชมได้เลยนะครับ ชมคลิปคร่าวๆกันไปก่อนนะฮะ สภาพตัวถังบางเดิมทุกจุดเลยครับผม ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนนะฮะ สภาพเดิมๆสดๆครับผม สีสันนี่มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุตามการใช้งานครับ มีริ้วรอยอยู่ประมาณ 5-6 จุดครับ แต่ไม่ได้เป็นแผลอะไรใหญ่ๆน่าเกลียดนะฮะ มีริ้วรอยถลอกบ้างขูดขีดบ้างครับ โดยรวมสภาพสีนี่อยู่ในเกณฑ์ราวๆ 75-80% นะฮะ สภาพยางสวยเลยนะครับ ยางนี่ดอกเต็มเลยครับผม ภายในนี่สวยกริบเลยฮะ เรียกได้ว่านางฟ้าเลยนะครับ สภาพสวยสดมากครับผม ภายในแบบนี้ครับ ชัดเจนมากครับผม สภาพแบบนี้ครับ นี่ฮะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผม นี่ครับเลขไมล์ครับ 106,000 กิโลนะครับ ว้าวๆเลยนะครับผม คอนโซลอาจจะมีแตกร้าวบ้างนิดหน่อยครับ รถรุ่นนี้เป็นปกติเลยฮะ เป็นทุกคันนะฮะ แต่โดยรวมนี่ถือว่าสวยและราคาถูกมากนะฮะ ราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับ รถคันนี้ครับ การขับขี่นี่ยอดเยี่ยมมากนี่ครับ รับรถแล้วนี่ออกมาวิ่งทางด่วนนะฮะ ขับขี่ดีปกติทุกอย่างครับ การขับนี่เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ perfect ครับผม ขับดีแอร์เย็นครับ นุ่มนวลดีมากๆเลยครับ เกียร์นี่ run ดีปกติครับ ไม่มีกระตุกนะฮะ ขับขี่ดีมากครับ นุ่มนวลมากขับทางไกลนี่ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งให้ชมต่อเลยนะครับ ดูหน้าเล่มกันเลยฮะ เล่มเดิมๆครับผม พร้อมกุญแจรีโมท2ชุดครับ หน้าแรกนี่ผู้ซื้อนี่ซื้อโดยการจัดไฟแนนซ์ผ่าน GE นะครับ เมื่อผ่อนเสร็จก็โอนมาเป็นชื่อเจ้าของรถครับ สุภาพสตรีครับผม นะฮะ นี่ครับ หน้าภาษีนี่ต่อมาตลอดครับ และหน้ารายการบันทึกนะครับ มีบรรทัดเดียวเลยครับ โอนกรรมสิทธิ์จาก GE แค่นั้นเลยนะฮะ ชมภาพกันชัดๆ นิ่งๆนะฮะ ถ่ายในขณะฝนตกก็ต้องไปแอบถ่ายในปั๊มนะฮะ ครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ มีตำหนิเรื่องสีมีริ้วรอยบ้างนะครับ รถราคาถูกๆราคานี้ครับ ไม่ต้องเก็บให้เสียเงินก็ได้ครับ ใช้งานได้เลยครับ หรือถ้าจะลงทุนเก็บอีกหน่อยก็จะโอ้โหเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมสุดๆนะฮะ ขอบอกครับ สวยจัดทั้งคันนะฮะ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ น้ำมันล้วนๆครับ รับประกันเลยครับ สภาพชัดเจนมากครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาเลยนะครับ มีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม